สวัสดีค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องเวกเตอร์ วันนี้ในหัวข้อแรกจะพูดถึงเวกเตอร์และสมบัติของเวกเตอร์ เวกเตอร์และสมบัติของเวกเตอร์ รู้จักปริมาณสเกลาร์นะคะ ปริมาณสเกลาร์คือปริมาณที่บอกเฉพาะขนาดเพียงอย่างเดียว เช่น การวัดพื้นที่ ปริมาตร เวลา น้ำหนัก หรือส่วนสูง สำหรับปริมาณเวกเตอร์ คือปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง เช่น ความเร็ว ความเร่ง แรง นะคะ เราก็จะพบว่าปริมาณเวกเตอร์ คือปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง ส่วนปริมาณสเกลาร์นั้นมีแต่ขนาดเพียงอย่างเดียว เรามารู้จักเวกเตอร์ที่ขนานกันนะคะ การเขียนเวกเตอร์มีได้2รูปแบบ เราอาจจะกำหนดจุดเริ่มต้นด้วยตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ เป็นจุดเริ่มต้นที่จุด A และจุดสิ้นสุดที่จุด B เราสามารถเขียนเป็นเวกเตอร์ AB นะคะ โดยมีสัญลักษณ์ก็คือ AB แล้วก็มีหัวลูกศรอยู่ข้างบน นี่คือรูปแบบที่1ของการเขียนเวกเตอร์ที่กำหนดจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด เราใช้ตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ แต่ถ้าเราจะเขียนเวกเตอร์ U เวกเตอร์ A เวกเตอร์ V 3 เวกเตอร์นี้เป็นเวกเตอร์ที่ขนานกับเวกเตอร์ AB นะคะ การขนานกันนั้นเราพบว่า 3 เวกเตอร์นี้มีทิศทางเดียวกัน แต่ขนาดหรือความยาวของเวกเตอร์ไม่เท่ากัน ส่วนเราจะเขียนเวกเตอร์ W ซึ่งเป็นเวกเตอร์ที่มีทิศทางตรงกันข้าม เราพบว่าทุกเวกเตอร์ในรูปนี้เป็นยังไงคะ ขนานกัน เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเข้าใจว่าการที่เราจะพูดถึงเวกเตอร์ที่ขนานกันนั้น มันหมายถึงทิศทางเดียวกัน หรือทิศทางตรงกันข้าม ต่อมาเราจะมารู้จักเวกเตอร์ที่เท่ากันนะคะ เวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากัน เรามีเวกเตอร์ u เรามีเวกเตอร์ v นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v นั้นมีทิศทางเดียวกัน และมีขนาดหรือความยาวเป็นยังไงกันด้วยคะ เท่ากัน นี่คือเวกเตอร์ที่เท่ากัน นั่นหมายความว่าต้องทิศทางเดียวกันและขนาดเท่ากัน แต่ถ้าเราจะรู้จักนิเสธของเวกเตอร์ u หมายความว่าจะต้องมีขนาดเท่ากับเวกเตอร์ u เพียงแต่ทิศทางเป็นยังไงคะ ตรงกันข้ามเราใช้สัญลักษณ์แทนว่าลบเวกเตอร์ u จากรูป ABCD เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน นักเรียนจะต้องรู้ว่าสมบัติของสี่เหลี่ยมด้านขนานด้านตรงข้ามขนานกันและยาวเท่ากัน ให้นักเรียนดูจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดโดยดูหัวลูกศรด้วยนะคะ เป็นจุดสิ้นสุด ข้อ 1 ให้นักเรียนหาเวกเตอร์ที่เท่ากับเวกเตอร์ AB นั่นหมายความว่าจุดเริ่มต้นที่ A สิ้นสุดที่ B นั่นก็คือด้านตรงข้ามของสี่เหลี่ยมด้านขนานยาวเท่ากัน แต่นักเรียนเวกเตอร์ที่เท่านอกจากยาวเท่ากันแล้วทิศทางต้องทำไมคะ ทางเดียวกันด้วย นั่นหมายความว่าเวกเตอร์ที่เท่ากับเวกเตอร์ AB ก็คือเวกเตอร์ DC นั่นเอง ต่อมาข้อ 2 ให้นักเรียนหาเวกเตอร์ที่เท่ากับเวกเตอร์ CB จุดเริ่มต้นที่ C สิ้นสุดที่ B เวกเตอร์นั้นก็คือเวกเตอร์จาก D ไป A นะคะ แต่ตามรูปเวกเตอร์ DA นั้นไม่มีใช่ไหมคะ มีเวกเตอร์ AD วิธีการที่เราจะเขียนเท่ากันเราก็เอานิเสธมา นักเรียนเห็นไหมคะ เราพบว่าเวกเตอร์ C ไป B เท่ากับเวกเตอร์ DA แต่จากรูปเวกเตอร์ที่ให้ไว้คือเวกเตอร์ AD นักเรียนก็ใส่นิเสธของเวกเตอร์ AD มันก็คือเวกเตอร์ DA ซึ่งมันก็เท่ากับเวกเตอร์ CB ต่อไปนักเรียนลองมาดูเวกเตอร์ EA นะคะ นักเรียนจะพบว่าต้อง มีทิศทางเดียวกันและขนาดเท่ากัน เราพบว่าเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมด้านขนานแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน นั่นหมายความว่าจุด E เป็นจุดกึ่งกลางของเวกเตอร์ CA เพราะนั้นเวกเตอร์ที่เท่ากับเวกเตอร์ EA ก็คือเวกเตอร์อะไรนั่นเองคะ CE โอเคไหมคะ ต่อไปเวกเตอร์ ED เช่นเดียวกันนะคะ มันก็เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นทแยงมุมเวกเตอร์ที่เท่ากับเวกเตอร์ ED ก็คือเวกเตอร์ BE และลบ CB มันคืออะไรคะ ตรงกันข้ามของ CB ก็คือเวกเตอร์ BC แต่เวกเตอร์ที่เท่ากับเวกเตอร์ BC ก็คือเวกเตอร์ AD นี่คือการเท่ากันของเวกเตอร์ ต่อมา A B C D E F G H เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นั่นหมายความว่าด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกัน แต่นักเรียนดูทิศทางของเวกเตอร์ด้วยนะคะ ข้อแรกโจทย์ให้หาเวกเตอร์ที่ขนานกัน 3 คู่ คำว่าขนานมีทั้งทิศทางเดียวกันและทิศทางตรงกันข้ามนะคะ นักเรียนลองดูซิว่าที่ครูคิดมาถูกต้องไหม เวกเตอร์ AD ขนานกับเวกเตอร์ CB การตอบเราดูตามทิศทางของหัวลูกศรตามรูปนะคะ อย่างนี้ถือเป็นเวกเตอร์ที่ขนานกันแต่ทิศทางเป็นยังไงกันคะ ตรงกันข้าม คู่ที่ 2 เวกเตอร์ BA ขนานกับเวกเตอร์ DC เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ ขนานกันทิศทางตรงกันข้าม และคู่ที่ 3 เวกเตอร์ FE ขนานกับเวกเตอร์อะไรคะ HG อันนี้เราเลือกเวกเตอร์ที่ขนานกันแต่ทิศทางตรงกันข้าม นักเรียนอาจจะเอาเวกเตอร์ AD ไปเท่ากับเวกเตอร์อะไรคะ ไอ้โทษ ขนานกับเวกเตอร์อะไรคะ FE ก็ได้ เป็นการขนานในทิศทางเดียวกัน แต่เนื่องจากหัวข้อที่ 2 ถามเวกเตอร์ที่เท่ากันนะคะ ครูก็เลยเลือกว่านอกจากขนาดเท่ากันแล้วทิศทางเดียวกันด้วย นั่นก็คือเลยให้ AD เท่ากับอะไรคะ FE ซึ่งการเท่ากันนักเรียนจะมาตอบที่ขนานกันก็ไม่ผิดถูกไหมคะ และอันที่ 2 คู่ที่ 2 คือเวกเตอร์ DC ก็เท่ากับเวกเตอร์อะไรคะ FG เห็นไหมคะ ต้องยาวเท่ากันและทิศทางเป็นยังไงคะ เดียวกัน และคู่ที่ 3 ก็คือเวกเตอร์ CB เท่ากับเวกเตอร์ HG หัวลูกศรดูทิศทางด้วยนะคะ ส่วนนิเสธหมายถึงทิศทางเป็นยังไงคะ ตรงกันข้ามเป็นเวกเตอร์ที่ขนานกันแต่ทิศทางตรงกันข้าม และต้องยาวเป็นยังไงกันด้วย เท่ากันนะคะ ขนานกันอย่างเดียวไม่ได้นะคะ AD เรียนเห็นไหมคะ AD HG เป็นนิเสธกัน แต่เนื่องจากเราใช้เครื่องหมายเท่ากับ เราก็เลยให้มันเท่ากับลบคือนิเสธของ HG นิเสธของ HG ก็คืออะไรนั่นเอง GH พึ่งเวกเตอร์ GH มันเท่ากับเวกเตอร์อะไรคะ AD ต่อไปนิเสธคู่ที่ 2 ก็คือเวกเตอร์ DC กับใครคะ ลบ AB เห็นไหมคะ เราพูดถึงนิเสธมันตรงกันข้ามกับเวกเตอร์ AB ก็คือเวกเตอร์ BA มันจะเท่ากับ เวกเตอร์อะไรคะ DC นะคะ เป็นนิเสธกัน และต่อไปก็คือเวกเตอร์ CB เห็นไหมคะ CB นิเสธของมันก็คือ F อะไรคะ FE อันนี้เป็นนิเสธถ้าเรียนใส่ลบมันก็จะหมายถึง EF นั่นเองก็จะมีขนาดเท่ากันเพราะเราใช้เครื่องหมายเท่ากับ ต่อไปเป็นการหาความยาวนะคะของเวกเตอร์ โจทย์บอกชายคนหนึ่งเดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นระยะทาง 5 กิโลเมตร นั่นหมายความว่าจากรูปเราให้จุด A เป็นจุดเริ่มต้น นักเรียนเดินทางไปตะวันตกเฉียงเหนือตรงนี้คือ 45 องศานะคะ เฉียงเหนือขึ้นไปเป็นระยะทาง 5 กิโลเมตร จากนั้นเดินทางไปในทิศ 225 องศา การวัดระยะทางให้วัดจากทิศเหนือนะคะ เพราะนั้นเส้นนี้คือทิศเหนือ นักเรียนก็วัดมุมมา 225 องศาจากจุด B นักเรียนก็เดินมาถึงจุด C 5 กิโลเมตร จุด C คือจุดสิ้นสุด โจทย์ถามว่าชายคนนี้อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นจุด A เท่าไหร่ในทิศทาง ใดนะคะของจุดเริ่มต้นของจุด A นั่นเอง เพราะนั้นการหาระยะทางในการเดินทางมันเป็นปริมาณเวกเตอร์ การเดินทางไม่ใช่เอา 5 กับ 5 มาบวกกัน จากรูปนักเรียนจะเห็นว่าณมุมที่เดินเฉียงเหนือ 45 องศามุมนี้มุมแย้งก็ 45 องศา ตรงนี้ 90 หักลบแล้วก็ทำให้เหลือมุมตรงนี้เป็น 90 องศา เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ความยาว AC นักเรียนต้องใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาแก้ปัญหานะคะ เราก็พบว่า AC กำลังสองก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยาวที่สุด นักเรียนก็เอาด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองมาบวกกัน ก็คือ 5 กำลังสองบวก 5 กำลังสองก็คือ 25 25 บวกกันเป็น 50 AC กำลังสอง AC เดียวนักเรียนก็ถอดรูท 50 นะคะ ก็คือได้อะไรนั่นเองคะ 5 รูท 2 นะคะ ความยาวจากจุดเริ่มต้น A ถึงจุดสิ้นสุด C ถามว่าอยู่ทางไหน ทางด้านซ้าย C อยู่ทางทิศตะวันตกของจุดเริ่มต้นนั่นเอง